ค่ะพี่ปุ้ยค่ะเปิด 13studio ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีครับจากผู้ชมแล้วก็สื่อมวลชนต้องขอบคุณแรงๆกันอีกรอบนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นค่ายครั้งแรกของผมด้วยครับเรารู้สึกว่าเออเป็นมีการตอบรับที่ดีอะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
บรรยากาศเมื่อสักครู่เองเกินคาดไหมคะ
เกินคาดครับคือฮามากครับ ก็ขอบคุณเหล่าแฟนคลับผู้ชมแล้วก็ทุกคนที่มาให้กำลังใจครับอ่าทีมนักแสดงด้วยครับ ที่เป็นกลุ่มพลังอันดีอะครับ
ค่ะพูดถึงการเปิด 13studio ค่ะเหตุผลค่ะเกิดจากอะไรคะพี่
จริงๆ เปิดจากที่ผมไปคุยกับเฮียจุ้ยครับ แล้วเฮียจุ้ยก็คุยไปคุยมาบอกคุยอยากทำอะไร ผมบอกผมอยากเปิดค่ายหนังก็บอกงั้นเปิดกัน คือง่ายมากเลยครับง่ายจนผมงงอะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะเฮียจุ้ยเองนะคะทำไมถึงไว้วางใจพี่ปุ้ยเองในการเปิดสตูดิโอ
สุด
เพราะคุณคุยเขามีผลงาน
ภาพยนตร์ ค่ะ
เอ่อเรื่องธี่หยด แล้วก็อัธยาศัยดี แล้วก็เป็นคนใจเย็น
ค่ะ
แล้วคุยง่ายเข้าใจง่าย
อืม
แล้วผมก็ถามเขาว่าอยากเป็นซีอไหม
ค่ะ
เพราะผมก็พักหลังก็งานก็ทำน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครมานำหน้าให้
อืม
ก็เลยบอกคุณคุยช่วยนำหน่อย
ค่ะ
เพราะผมก็เออช่วงหลังก็ค่อย ๆ ถอยลง
ค่ะ
คุณคุยก็รับปากบอกว่า เออเขาจะเป็นซีอให้
อืม
แล้วทุกอย่างคุณจะสั่งอะไรคุณทำไปเลย
ค่ะ
วันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยเหมือนกับคุณนะผมก็ไม่ค่อยเห็นอะไร
อะฮะ ค่ะ
คุณคุยสั่งอย่างเดียวทำได้ทำเลยผมตามสบาย
อะฮะ ค่ะ
เต็มที่นะครับ
อยากอยากให้เขารีเลยไหมคะกับกับพระนครฟิล์มเองหรือว่ายังไงครับพี่
เพราะพิมพ์ไม่มีแล้วจบละ
อืม
จบไปแล้ว
ค่ะ
เพราะคือเริ่มต้นใหม่เป็นบริษัทใหม่
ก็คือเป็นอันนี้เลย
ทั้งทีมงานใหม่หมดเลยไม่มีของเก่าหมดเลยแม้แต่คนเดียว
เออ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมาก
อะฮะ
เพียงแต่เราก็เป็นในทุน
ค่ะ
แล้วคอยหาเรื่องจัดจำหน่าย ที่เหลือคุณคุยเป็นตัดสินใจทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะผมผมก็ไม่รู้ว่าคุณคุยประชุมยังไงหนังเรื่องไหนเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ตามสบายแต่ก็สั่งอะไรมาผมตามหมด
ได้เห็น7เรื่องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลย แปลกใจมากเลย เป็นแนวใหม่เหมือนกับยุคใหม่ ซึ่งจะมาเปลี่ยนแปลงวงการหนังไทย
ค่ะ
ทั้งหมดในความรู้สึกของผม
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเดิมๆ ไม่ว่าพระนครฟิล์มหรือบริษัทอื่นอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังวนเวียนอยู่ในสิ่งตรงนั้น วันนี้ผมเห็นมีแปลกใหม่ มีหนังแบบมีดารา
ค่ะ
มีเกม
อืม
มีผีมีสแควร์รั่วอะไรของเขาก็ไม่รู้
ค่ะ อะฮะ
วันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเลย
อืม
เขาเลยบอกปิดเอาไว้เดี๋ยวไปดูวันงาน
ๆอะฮะ
เออ
ใครจะไปคิดว่าหนังผีสามารถทำได้ขนาดนี้
ก็คิดไม่ถึงว่ารู้สึกมันก็หลากหลาย
อือฮึ
หลากหลาย
อืม
แล้วก็ดีมากแล้วนักแสดงคุณคุยเลือกมาก็แต่ละคนก็ทั้งสวยทั้งหล่อ
ค่ะ ค่ะ อะฮะอืมอาและนี่คือนักแสดงเรื่องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแนะนำหน่อยค่ะพี่กุ้ยขา
อ่าเราเริ่มเลยนะครับอ่าเราเอาผู้ชายก่อนไหมก็ได้รีบจบนะอ่าพี่แบงค์ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ได้ครับผม
อ่า
ก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Attack วิญญาณ 13 ครับ
อ่าต่อไปครับน้องยูเอลครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ UL ค่ะ ก็ฝากหนังด้วยนะคะ
จริงๆ UL ผมเจอจากใน IG ครับน้องเป็นดาราจากจากวงวง
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าน้องมีความสามารถครับเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอีก
อ๋อ ค่ะ
character หนึ่งที่น่าสนใจอะครับ ก็เลยทาบทามน้องมาแสดงครับ
อ่าฮะค่ะ
น้องสตางค์
สวัสดีค่ะ สตังค์ค่ะ ก็ขอฝากเอ่อเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าแค่เธอยังมีลมหายใจค่ะ
อ่า
น้องน้องสตางค์มา cast เรื่องเนี้ยครับ แล้วก่อนก่อนที่น้องกำลังจะออกจากห้องไปน้องบอกหนูเล่นเป็นต้นไม้ก็ได้ค่ะ ผมก็เลยแบบอืม
พี่ให้หนูเป็นก้อนหินหนูก็เป็นได้ค่ะ
ใช่ครับเห็นความตั้งใจก็เลยอ่ะมาแสดงเถอะ
อ่ะค่ะฝั่งนู้นค่ะลูกลิลลี่
ลิลลี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่ระดาภาทองคำค่ะ
อืม
ครับเขาบอกว่าถ้าทำกับงานกับลิลลี่ได้เราจะฝึกความอดทนไปอีก step หนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเออผมผ่านพ้นตรงนั้นแล้วอะครับ
อ่า
อุ้ยค่ะ
ครับชมครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อาอายค่ะ
น้องอาอายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาอายค่ะ Aheye4EVE ค่ะ
อืม
น้องอาอายคือผมเคยทำงานร่วมกับน้อง แล้วก็บทเรื่องนี้เป็นบทที่เป็นสาวที่มีความแซ่บและแรงมาก แล้วก็ ตอนแรกก็หนักใจว่าอาอายจะพูดคำหยาบได้ไหม แต่ว่าถ้าใครได้ดู teaser นี่เขาพูดคำว่าสัตว์ได้อย่างเหมือนฝึกมาจากบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้น้องอาอายนะครับ
อ่ะ ค่ะแล้วสุดท้ายค่ะ
น้องเพิร์ธครับ น้องเพิร์ธนี่ surprise shot มากนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการที่เราติดต่อนักแสดงช่องวันมาแสดงหนังเนี่ย ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ ต้องฝ่ามรสุมฝ่านู่นฝ่านี่แต่ขอบคุณน้องเพิร์ธและคุณแม่ครับ ที่เดินไปถีบประตูห้องผู้บริหารอย่างพี่ป้อนเลยใช่ไหมแล้วพูดว่า
จะเล่นครับผม
อ่า
เออ
จะเล่นครับผม
มี story
ครับผม
ให้พี่คุยเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากค่าย 13studio ด้วยค่ะ
โอเคครับอ่าภาพยนตร์ Attack 13 นะครับ เป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับ เป็นแนวสยองขวัญ horror ที่รับรองว่าเราอัดความตื่นเต้นและความ คือเรามานั่งรถไฟเหาะในบ้านสยองขวัญในบ้านผีสิงอะเรื่องนี้ไม่แปลกนะครับ แล้วก็แนะนำอยากให้เข้าห้องน้ำก่อนดู เรื่องนี้เราทุกคนตั้งใจแล้วก็ดูเดือดเผ็ดมันแน่ แล้วคุณจะได้เห็น character ที่แปลกใหม่นะครับ ก็มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่นำร่องของ Thirteen นะครับ เราอยากให้เห็น character บริษัทเราเป็นยังไง โปรดดูเรื่องนี้ครับ คุณจะได้เห็น character เราครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ
insert กันนะคะ
insert นิดนึงนะคะโทษนะคะ ทุกคนมอง pan จากด้านนี้นะคะ แล้วค่อยๆไปด้านนู้นนะคะ เริ่มนะคะหนึ่งสองสามด้านนี้ค่ะ
ใครก่อนใครชี้ อ่ะไอ
ค่อยๆ pan นะคะ ค่อยๆ pan ไปตรงกลางนะคะ โอเคค่ะ
ชิบหายแล้วลองเลยแล้ว
แล้วนักแสดงก็ค่อยๆมองด้านซ้ายมือเลยค่ะ pan ไปด้านซ้ายมือค่ะ โอเคค่ะ ได้ไหมคะอะมองตรงกลางค้างให้นิดนึงค่ะ มองตรงกลางค่ะ เรียบร้อยนะคะ อ่ะมองกล้องนั้นหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอลเรียกครบเรียบร้อยนะคะ ทุกคนได้ภาพครบนะคะ
โอเคขอบ ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อาอายหาพี่ทางนี้หน่อยลูก
ต่อ